สวัสดีครับผม taeexzenfire ก็ในวันนี้ผมก็มีขวาน แล้วก็แตงโมนะครับ ก็ในวันนี้นะ ผมก็ไม่ได้มีแค่แตงโมนี่เดียวครับ ผมก็ยังมีสับปะรด มีมะละกอแล้วก็ยังมีแคนตาลูปด้วยนะฮะ ก็ในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาขวานนะฮะมาสับแตงโมนี้ดูนะ ดูซิจะเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันเลย <laughs> อันดับแรกเดี๋ยวเรามาลองดูกับมะละกอเลยดีกว่า โอเค ไปดูกันเลย โอ้โห เอาใหม่ครับ รู้สึกว่ามันจะเฉียดๆไป โอ้ ยอดเลยนะฮะ ดูนี่สิครับ แล้วถัดไปมาลองดูกับลูกแคนตาลูปกัน โอเคครับ ผมว่าเราพร้อมแล้วนะ มาดูกันเลย และนี่นะครับก็คือเศษซากของมันนะครับผม ว้าว แตกออกเลยนะ โอ้ ดูนี่สิ รอบนี้เดี๋ยวเรามาลองดูกับแตงโมกันเลยดีกว่าปลาลูกบักใหญ่เลย โอเคครับผมมา ไปดูกันเลย ดูนี่สิครับ เรียบร้อยเลยนะ มาเดี๋ยวผมจะเอามาวางอีกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองทุบมันแบบนี้ดูนะ ดูที่จะเป็นยังไงนะ ไปดูกัน ย่า สุดยอดไปเลยเฮ้ยน้องหมาอยากกินหลา น้องหมาอยากกินนะฮะ ท้ายนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาปิดฉากด้วยสับปะรดกัน เอ้ยน้องหมา <laughs> โอเค ไปดูกันเลย เมื่อกี้ฟันแค่โดนหัวมันนะครับ ผมคิดว่าไม่น่าจะเป็นอะไรมากนะ เฮ้ยน้องหมาออกไป <laughs> รอบนี้เรามาทดสอบแบบลายนอนนะครับ ไปดูกัน แบบมันตัดตรงมากเลยนะครับ ดูนี่สิ ว้าว สุดยอดเลย โอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการใช้ขวานนี้ไปตัดแตงโมนะฮะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ไว้ให้ผมด้วยนะครับกดติดตามผมด้วยนะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า Have a nice day เจอกันครับ